ดูเนื้อนะฮะ น่ากินมากครับ จะให้ดูความดกนะฮะ ของต้นมะเดื่อฝรั่ง ต้นนี้ ลงดินประมาณ สองปีกว่านะฮะ จริงๆทรงพุ่มมันไม่ต้องให้สูงมากนะฮะ ต้นนี้สูงประมาณเมตร หกสิบนะฮะ ไปดูนะต่อกิ่ง ดูผลนะฮะ อ่าฮะ ดูกิ่งนี้นะฮะ มะเดื่อฝรั่งช่วงหน้าแล้งจะหวานนะฮะ รสชาติจะดีกว่าหน้าฝนนะฮะ นะฮะ เดินใกล้ๆนี้ใบหอมกลิ่นใบมันมากนะฮะ นอกจากผลที่เราใช้ทานนี้เราเอาใบมาทำชาได้นะฮะ เห็นไหมครับ ไปส่องให้ดูกิ่งนี้ เห็นไหมฮะ เพียบ ฮะ มันเหมาะสำหรับปลูกทานเองนะฮะ อาจจะจัดส่งแล้วมันจะช้ำนะฮะ ก็ควรมีจะติดบ้านมาสัก ต้นสองต้นลงกระถางก็ได้ลงดินก็ได้นะครับ แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ โอเคครับ